สวัสดีครับ คนสร้างบ้านคนสร้างฝันครับ วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับปีพุทธศักราชใหม่ครับ 2565 นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเข้าแบบเสายังไงนะครับ ให้ตรงกันทุกต้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการหาฉากก่อนนะครับ หาฉากหาแนวของต้นเสาให้ได้ทุกต้นก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำการเข้าแบบต่อไปนะครับ เมื่อเราได้แนวเสานะครับ ทุกต้นนะครับ เราก็จะทำการขีดนะครับ ขีดรอบต้นเสาว่าต้นเสามันหน้าเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นนะฮะ ขีดล้อมต้นเสาไว้นะครับ เพื่อว่าเราจะเข้าแบบนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบนะครับ มันจะเป็นหน้าเสาข้างใน จะเป็นหน้าเสาข้างในนะครับ ถ้าหน้าเสาเท่าไหร่เราก็เข้าแบบเท่านั้นนะครับ อันนี้ของผมนี่ 20 นะครับ หน้า 20 คูณ 20 นะครับ แบบนะ ขีดแบบนี้ แบบนี้ทุกต้นเลยนะ ตรงกันนะฮะ ดึงเชือกไปได้แนวทุกแนวฮะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกต้นนะฮะ ให้มันตรงกันนะครับ เสาจะตรงกันทุกต้นเลยนะฮะ ถ้าทำแบบนี้นะครับ
บ้านมีแต่เอาเมียไปค้ำเรื่อย มีแต่ค้ำ เมียไปค้ำ เอาเมียไปค้ำ เหรอวะ เอาเมียไปค้ำเรื่อย ค้ำแต่เมียอยู่เบิดปีเพลง ไปเจอเหล้านอกเขาเบรกใหญ่นอนมานั่นก็ได้
ใช่
เข็ดแล้ว เจอบักพีจินซี่เขาแล้ว เอิ้น เอิ้นบักเบียร์เด้ ก็เอามันไปแห่เงินมานั่นน่ะ แห่ต้นกันน่ะ ไปเจอเบียร์ <laughs> เขากำลังนั่งกินเหล้าแดงอยู่
นะฮะ แนวเสา
แม่ แม่ แม่เอาอะ
หลังจากที่เราได้แนวเสาแล้วนะฮะ เราก็ทำการประกอบแบบเสานะ
ของวันท่าเดี๋ยวสี่คนได้บ่มีคน ถูกต้องแล้ว ข้างล่างนี่นะ หายแล้ว หายแล้ว
ปีกายนี่บ่มี จะหายปีก่อน
หายบ่ลงบ่ปีกาย ปีสิ้นนั่นน่ะ บ่ ปีหลังน่ะเนาะ จะหายลงอยู่ก่อนนั่นเนาะ
ปีกายนี่จะหายไม่ก่อน
ตามรถไปทางนั้น แม่นนั่นแหละ จะหายอยู่หั่น เข้าแบบแล้วก็เข้าง่ายๆครับ แล้วก็หมุนครับ ล็อกแน่น เดี๋ยวทางนี้มันไม่ได้ ตัวล็อกมันก็ง่ายครับตัวล็อก แล้วก็หมุนเข้าไปเรื่อยครับให้มันแน่น กันเสาโยกครับโยกนิดครับโยกนี้ครับ ไอ้สั่งครับโยกนี้
เมื่อเราเข้าแบบเสร็จเราก็ทำการล็อกตีนเสาเอาไว้นะครับ โดยการ ใช้ไม้ตอก รอบเลยนะครับสี่ทิศให้ได้แนวที่เราขีดไว้นะครับ มาดูต้นนี้ฮะต้นที่เสร็จแล้วนะฮะที่เรา ยึด ตีนเสาไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอกไม้สี่ทิศเลยนะครับให้ได้แนว เสาที่เราขีดไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการดิ่งเสา การดิ่งเสาครับ ระยะข้างบนกี่เซนครับ
เนี่ย 8 เซน 8เซน
8 เซน เอาข้างล่าง โอ้มันแดดครับสมมาเห็นนะมันได้8 เซน อ้าวตอก ได้ไหม
มาได้มาได้ อีก โอ้ เส้นเลย ดันมาดันมา เรื่อย เรื่อยเรื่อยอีกอีก อีก อีกอีกอีก ได้เลยเป๊ะเลย เป๊ะ8 เซน ขาดเลย
ได้มั้งค่ะเราจะทำการดิ่งทั้งสองข้างนะครับ จากนี้ฮะดิ่งด้านนี้นะฮะ แล้วมาดิ่งอีก ฝั่งนี้นะครับสองด้านนะครับ มันจะได้แนวดิ่งทั้งสองด้าน ทำต้นนี้ต้นแรกแล้วก็ไปทำอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายทำให้เหมือนกันนะครับ แล้วเราค่อยดึงเชือกผ่าน เสาต้นกลางนะครับ หลังจากที่เราทำการดิ่งเสร็จแล้วนะครับ หัวท้ายนะมุม สองด้านนะครับ เราก็มาดึงเชือกนะครับ ผ่านจากเสาต้นแรกมาหาต้นสุดท้ายนู่นนะครับ แล้วก็จะมา ดิ่ง เสากลางอีกสองต้นนะครับด้านข้าง ให้มันได้แนว ตัดขวางไปทางนี้นะครับ นี่ฮะ ติดติด
ฟ้อนเป็นฟ้อนเนาะเปิดเพลงเนาะ
ทำการดิ่งเหมือนกันครับ เหมือนครั้งแรกเลยนะครับ ข้างบนกี่เซนข้างล่างก็ต้องเท่ากันนะครับ
แล้วก็มาดัง
ข้างบนกี่เซนครับ
บน8 เซน
บน8เซน ข้างล่างก็ต้อง8เซนเหมือนกันนะครับ ว่าด้านนี้ครับส่วนด้านนี้เราดึงเชือกผ่านมาแล้วนะครับ เราดิ่งข้างเดียว เราก็ได้ทำการเข้าแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฮะมาดูกันนะเข้าแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นยังไงนะฮะนี่ครับ แนวเสาได้หมดแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คนสร้างบ้านคนสร้างฝันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ